โอ้โหแข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงพอกินสารเสพติดนี้เข้าไปก็แข็งแรงแข็งแรง พวกมึงกำลังทำชี อะไรกันอยู่ นี่มึงกำลังยกคืออะไร มึงโง่หรือเปล่าโอกกี้แล้วกำลังทำอะไรล่ะมึงก็ดูสิ โอ้โหไม่รู้จริงว่ะ โอ้ ฉัน ว่าฉันแข็งแรงพอแล้วนะมึงกล้าพูดได้ไงเนี่ยแหละ
กูจับมุดกูจับมุดกูจับมุดกูจับ
มึงดูนี่โอเคสารโอ้สาร สารอะไรสารไอโรฮาดินสารอะไร สาร หรือว่าจะเป็นสารอะไร บ้าหรือเปล่าออกกี้พูดมั่วนี่แน่ ดูนี่กูมี stand มึงมองไม่เห็นหรอก stand กูน่ะ โอ เคฉันจะลองกินยาแกได้ อ้า อ้ามันแสบ โอ้ฉันรู้สึกแข็งแกร่ง อ้าโอ้ โอ้นายลองไปยกคนนั้นดูสิได้ไรเออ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 ฉันขอนี่มาอ้าอ้าแขนกู ใครมันเป็นตัวต้นเหตุปลามาวะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอ้มึงคิดว่าเก่งเจ๋งมากเหรอ กูจะแจ้งตำรวจ โอ้แจ้งตำรวจเหรอใช่ ไม่มีทาง มีอะไรช่วยเหรอครับคุณผู้หญิงดูไอ้นั่นสิไอ้นั่นมันกินยาสารเสพติดทำไมมันกล้ามขึ้นอ่ะได้ข่าวว่าคุณผู้หญิงบอกนะคุณกินยาสารเสพติดเข้าไปนะครับอ่ะ พูดมากกว่า <gasps> อุ้ย กาตีกัว ฮะอ่ะ <gasps> แผลวขึ้นมา โอ้โอ้เด้อจ้า มึงหวังว่ามึงคงจะไม่กินสารนั้นเข้าไปอีกนะ มือกูนี่ จำไว้ไอ้พวกโง่ มีกูร่างที่กินได้คนเดียวโอ้ครับครับ กูยังไม่ตายมึงดูนั่นดิ โอ้